สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้ง
สบายดี พบกับ LT Vision การปรับมาตรการในการกักกันสำหรับผู้เดินทางเข้าประเทศไทย ครับมีประกาศจากสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทน์นะครับ เรื่องการปรับมาตรการในการกักกันสำหรับผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทยครับ ตามประกาศของสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทน์นะครับ แบ่งเป็น สอง ประเภทนะครับ ก็คือประเภทที่หนึ่งเนี่ยคนลาวที่ต้องการจะเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับ ก็จะต้องมีเอกสารนะครับ รับรองในการฉีดวัคซีนหรือสักวัคซีนไม่น้อยกว่า สิบสี่ วันนะครับ ถ้าไม่น้อยกว่า สิบสี่ วันเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเข้าทางอากาศทางน้ำหรือทางบก ก็จะต้องเข้ารับการกักตัวนะครับ อย่างน้อย เจ็ด วันนะฮะ แล้วก็ตรวจหาเชื้อนะฮะสองครั้งนะครับ ก็คือวันแรกที่เข้าไป และครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด นะ หลังจากที่เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นเกณฑ์ที่กระทรวงสาธารณสุขของไทยกำหนด ส่วนอันที่สองนะครับก็คือในกรณีที่ไม่มีเอกสารนะที่รับรองว่าฉีดวัคซีนหรือสักวัคซีนแล้วนะครับ หรือว่าถ้ามีเอกสารหลักฐานที่รับรองว่าฉีดหรือสักวัคซีนแล้วเนี่ยแต่น้อยกว่า สิบสี่ วันเนี่ยก็คือแบ่งออกเป็นการเดินทางเข้าทางอากาศและทางน้ำนะก็ต้องกักตัว สิบ วันตรวจหาเชื้อนะครับ วันแรกที่มาถึงและวันที่ แปด ถึงวันที่ เก้า ของการเดินทางมาถึง ส่วนการเดินทางทางบกก็จะกักเยอะหน่อยนะ ก็คือ สิบสี่ วันนะครับ แล้วก็ตรวจหาเชื้อ สอง ครั้งเหมือนเดิม ครั้งแรกก็คือการเดินทางมาถึงครั้งแรกวันแรกเลยนะครับ ส่วนครั้งที่สองก็คือระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม ของจำนวนวันที่เข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นประกาศออกมาณครั้งนี้นะครับ ซึ่งหลักเกณฑ์ต่างๆ ถ้ามีการปรับเปลี่ยนเนี่ยทาง LT Vision ก็จะนำมาประกาศชี้แจงให้ทราบกันอีกครั้งครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายดี